สวัสดีค่ะ กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พบกับลูกเต๋าเซลภูทรนะคะ วันนี้มากับรถ SUV 2 รุ่นนะคะ 2 รุ่น 2 ยี่ห้อ เอาคันไหนก่อนดี เอาคันนี้ก่อน Toyota Fortuner เครื่อง 2.7 รุ่น V รุ่นท็อปของเครื่อง 2.7 เครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG ราคา 519,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 2.79 เอาไปเลย สำหรับคันนี้บอกเลยว่ามาแบบ ใครเห็นรู้เลย ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Toyota อยู่นะคะ มองก็รู้เลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะคะ มองออกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะคะ ใครขับคันนี้คือผู้ชนะ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นแชมป์ Toyota Fortuner รุ่นแชมป์ตัวนี้นะคะ สภาพสวยกิฟมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้ปี 2013 ตัวนี้ปี 2013 หน้าแชมป์นะคะ เป็นรุ่นที่ 2 ของแชมป์นะคะ ตัวนี้ ปี 2013 ไฟโปรเจคเตอร์แล้ว เครื่อง 2.7 เบนซิน มาพร้อมกับใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบ 1. เครื่องเบนซิน 2. ติดแก๊ส LPG ใครวิ่งระยะทางไกล เติมแก๊สวิ่งไกลๆได้เลย LPG เติมไปเลย LPG เติมไปเลยประมาณสักประมาณ 700 บาท วิ่งได้ประมาณ 600 เติม 700 บาท วิ่งได้ประมาณ 500 กว่าโลอะ 500 กว่าโลแล้วกัน ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ สวัสดีค่ะ อันนี้ไฟแนนซ์ของCity Leasing นะคะ อันนี้เรากำลังออกทีวีอยู่นะคะ ติดแบ็คลิสต์จัดได้ ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ <laughs> บอกเลยว่าวันเดียวก็รู้ผลแล้วนะอ่ะตัวนี้ Fortuner แชมป์รุ่นแชมป์ปี 2013 ราคาที่อื่นเท่าไหร่เต่าไม่รู้ ตอนนี้เต่าบอกเลยนะ อย่าเอาที่อื่นมาเปรียบเทียบ เพราะยังไงของเต่าแพ้เขาอยู่แล้ว แพ้ตรงไหนรู้ป่ะ แพ้ตรงราคา ราคาเต่าถูกกว่าเขา แพ้ตรงราคา ราคาเต๋าถูกกว่าเขา ราคา เอาไปเลยสำหรับลูกค้าแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ Fortuner แชมป์ 519,000 บาท เกียร์ออโต้เครื่อง 2.7 ปี 13 519,000 บาทเอาไปแบบถูกๆเลย แบบถูกๆเลยจุกเลยราคาเนี้ยขอบอกเลยนะอ่ะ ข้างหน้านะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นหน้าแชมป์นะคะหน้าแชมป์ไฟเขาสวยมากคนนิยมตรงที่ข้างหน้าเขาเพราะว่ารุ่นหน้าแชมป์เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเยอะที่สุดนะคะหน้าเขาสวยนะ หน้าแชมป์เขาก็จะมีทั้งโตโยต้าทั้งวีโก้เนาะมีทั้งวีโก้มีทั้งอินโนวานะคะหน้าแบบนี้เป็นหน้าเดียวกันเนาะแล้วตัวนี้นะคะเขาจะมีนี่กระจกนะคะตัวนี้กระจกมองหลังเขาเรียกว่ากระจกมองที่อับนะคะกระจกมองที่แคบตัวนี้ ปกติไม่ค่อยมีนะคันนี้มีนะคันนี้มีบอกเลยว่าเป็นออปชั่นที่ลูกค้าน่าใช้มากๆอ่ะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเรียบร้อยเลยนะคะล้อแม็กเรียบร้อยเลยขับขี่ปลอดภัยใช้ยางใหญ่นะคะตัวนี้นะคะยางแม็กซีดนะคะ ล้อใหญ่ขับขี่ปลอดภัยเดินทางไปไหน ล้อเหมือนเท้าเรา ถ้าเราตัวเล็กเท้าเราใหญ่มันจะสามารถทำให้เราทรงตัวได้ดีนะคะฉะนั้นล้อใหญ่ยี่ห้อแม็กซีดตัวนี้ลูกค้าไปเลย ครบเซตเลยขับขี่ปลอดภัยตัวนี้รองรับสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมเลยยางใหญ่นะคะพร้อมล้อแม็กนะ อ่ะสีขาวนี่นะคะต่อไปบอกว่าสีขาวเป็นสีที่ขายดีมาก ใครที่ไปที่ไหนต่างๆนะคะสีขาวไปไม่ทันแน่นอนแล้วระวังจะไม่ทันด้วยนะสำหรับคันนี้เต๋าบอกเลยว่าถ้า สื่อเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะ แน่นอนกฤษฎากู๊ดคาร์เราขายเร็วมากนะคะฉะนั้นใครสนใจรีบทักเต๋ามาเลยนะคะเบอร์เต๋ามีให้อยู่ตรงปักหมุดนะคะหรือใครจะโทรส่วนตัวก็ได้ 0811550400 Toyota Fortuner Champ ตัว V ตัวท็อปคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นอ่ะ คันนี้มาพร้อมกับโอ้โหครบชุดเลย มาครบชุดเลยนี่บันไดจากศูนย์นะคะบันไดจากศูนย์โตโยต้านะคะจากศูนย์เลยนะคะ แถมมือเปิดโครเมียมนะคะมีนี่กันศาสตร์ของ Fortuner เลยนะคะชุดแต่งมาพร้อมเลยนะคะสีขาวขายง่ายขายดีราคาไม่ตก มีเท่าไหร่ขายเลยขายได้เลยนะคะอ่ะข้างหลังนะคะตัวนี้เป็นตัวจะเป็นเชนละข้างหลังไฟจะเป็นตัวนี้นะคะไฟกลมนะคะไฟกลมใหญ่ ปี 2013 ไฟตัวนี้เป็นตัวเชนละเขาเชนไฟมาเนาะ สวยมากไฟเนี่ยไม่ค่อยเจอมันเป็นตัวเชนเท่านั้นถึงจะได้ไฟตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้เขามีสปอยเลอร์หลังมาคือถ้าถามว่าของแต่งมีครบหมดเลยลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว อ่ะข้างบนก็เป็นแหลกหลังคา มีครบเลยน้องตูนเวลาเราไปต่างจังหวัดนะคะลูกค้าใช้จำเป็นมากตัวนี้เวลาไปต่างจังหวัดมีแหลกหลังคาบอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะอ่ะมาตูดนี่ รุ่นตัว V ตัว V คือรุ่นท็อปของ Toyota Fortuner นะคะ ตัว V นะคะ รุ่นท็อปเลยตัวนี้ เนาะ สภาพบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมาสภาพเดิมๆอยู่แล้วนะคะ สภาพเดิมๆอยู่แล้วอ่ะอันนี้คืออะไร
ถังแก๊ส
อ๋อถังแก๊ส
ใช่พี่ถังแก๊ส
แก๊ส เดี๋ยวนะ มันมีเบาะข้างหลังนะน้องตูน
เอาขึ้นได้เลย
พับเบาะขึ้นได้นะคะ ตูนลองมาซูมดู แก๊สถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถเอาออกได้นะจ๊ะ อันนี้เต๋าให้ลูกค้าสำหรับลูกค้ากฤษฎากู๊ดคาร์แล้วกันถ้าลูกค้าไม่เอาแก๊สนะ เดี๋ยวเต๋าถอดให้นะ แต่ต้องมาจากไลฟ์สดเต๋าเท่านั้นนะคะ ต้องมาจากไลฟ์สดเต๋าเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่เอาแก๊สเดี๋ยวเต๋าถอดให้นะคะ อ่ะ ใครคิดว่ามันเกะกะนะคะ ใครคิดว่าเอาไปแล้วคุ้มก็เอาไปเถอะนะคะ มันคุ้มอยู่แล้วแก๊ส แต่ใครคิดว่าเอาไปแล้วมันเกะกะนะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาเอาแก๊สออกดีกว่านะ เต๋าจัดให้เลย โปรโมชั่นสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดเต๋าอยู่ ถอดแก๊สให้ฟรีนะ คันนี้ครบทุกอย่างนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมี จอถอย มีครบทุกอย่าง นะ มีจอถอยนะคะ มีมาพร้อมเลย เดี๋ยวจะพามาดูภายในกัน แต่ขอบอกว่าภายในยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่ารถคันนี้เต่าเพิ่งเข้ามาเนาะ เต่าจะยังไม่มีการทำความสะอาดเก็บงานนะคะ ภายในก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ ภายในจะเลอะๆหน่อย เพราะรถคันนี้เข้ามาปุ๊บเต่าไลฟ์สดเลยกลัวลูกค้าไม่ทันเผื่อใครหารถพาญาติพี่น้องเที่ยวปีใหม่ ช่วงเทศกาลอย่างนี้เนาะ อยากจะพาลูกพาเต้าไปเที่ยวเนาะ ตัวเนี้ยเต่าทำให้แป๊บเดียว เดี๋ยวมีการเก็บล้างบิ้วทำความสะอาดให้แป๊บเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยลูกค้าพร้อมปล่อยรถเลยนะอ่ะ สภาพความใหม่ของเขาภายในนะคะ ก็พอสมควรรถปี 2013 มาแบบนี้ก็คือมาเดิมๆจากเจ้าของเลย เดี๋ยวเราก็มีการคลีนการเก็บงานให้อีกทีนึงเนาะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ นี่นะเขาจะมีลายไม้สีเทาเข้มโบสวยนะคะ เป็นแบบลายไม้ไฮโซมากเนาะ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า ไมล์ตัวนี้อยู่ประมาณ 200,000 กว่าโลนะ ไมล์เยอะนิดนึง แต่ว่าเต๋ารับประกันเลยว่ารถตัวถังสวย นะ ไมล์เยอะนิดนึง แต่เต๋ารับประกันตัวถังสวยแน่นอนตัวนี้นะคะ อ่ะมาดูภายในข้างหลัง ข้างหลังก็จะเลอะๆนิดนึงนะคะ มีรอยเลอะๆนิดนึงนะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าย้ำเลยนะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ย้ำเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ฉะนั้นก็อาจจะมีรอยนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์เราแปลงโฉมไม่นานค่ะ ใช้เวลานิดเดียวนะคะ แค่ปริ้งเดียวออกมาสวยงามมากนะคะ ภายในก็ปกตินะคะ เป็นตรงรุ่นเลยสำหรับ Toyota Fortuner Champ ปี 2013 รถเดิมๆนะคะ รถบ้านนะคะ อ่ะ สักครู่นะ อะไรนะคะ สวัส มาแล้วค่ะ เมื่อกี้ไม่ดับนะอ่ะสวัสดีคนดูทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากที่เข้ามาดูไลฟ์สดเต่าวันนี้นะคะมาเดี๋ยวเต่าพามาดูข้างหน้ากันนะรถทุกคันที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเวลาไลฟ์สดเราจะมีการชี้ให้ลูกค้าดูว่ารถมีชนมีเฉี่ยวมีทำสีมาไหมอันนี้สีขาวเป็นเรื่องปกติในการทำสีนะคะมีเก็บสีมาบ้างนะคะมีเก็บสีมาอยู่แล้ว
มีมาด้า CX-3 CX-5 มีไหมครับ
Mazda CX-3 มีสีแดงค่ะ Mazda CX-3 สีแดงปี 2018 นะคะจากราคา 599,000 บาทตอนนี้เหลือเพียง 569,000 บาทถูกมากนะคะปีใหม่เนี้ยบอกเลยว่าถูกมากกฤษฎากู๊ดคาร์เราลดลงมานะคันละ 5-6 หมื่นนะลดเยอะมากๆเลยนะคะ
ติดบูโรออกได้ไหมพี่
ติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะ บูโรคือ ภาระที่มีในรายการเครดิตบูโรแห่งชาติเขาเรียกว่าบูโรบูโรดีบูโรเสียนะคะบูโรลูกค้าอาจจะมองว่าติดบูโรคำว่าติดบูโรก็คือมีภาระของบูโรเครดิตบูโรแห่งชาตินะแต่คำว่าแบ็คลิสต์คือหนี้เสียแบ็คลิสต์คืออะไรแบ็คลิสต์คือลูกค้าไม่จ่ายนะคะ ล่าช้าเกิน90วันนะคะเขาเรียกว่าล่าช้านะคะล่าช้าเกิน60วันเขาเรียกว่าล่าช้า ล่าช้า120วันเขาก็เรียกว่าล่าช้า นับตั้งแต่ล่าช้า60วันจนถึง120วันล่าช้าพวกนี้ต้องไม่เช็คเครดิตบูโรเลยถ้าเช็คไปเจอลูกค้าออกไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไร ลูกเต๋าเซลล์ภูทรจัดให้ค่ะติดแบ็คลิสต์ออกได้ติดแบ็คลิสต์ทุกกรณีไม่ว่าจะล่าช้าเกิน60วันล่าช้าเกิน90วันล่าช้าเกิน120วัน คำพูดสวยหรูคือล่าช้าแต่เวลาคุณไปจัดไฟแนนซ์เขาบอกว่าคุณติดนะ เวลาไปจัดไฟแนนซ์คุณติดค่ะ คุณติดคุณอย่าไปโกรธเขานะ เพราะว่าล่าช้า120วันคือติดนะคะ คือติดนะคะแต่ไม่มีใครบอกนะคะว่าติดนะคะฉะนั้นล่าช้า120วันหรือจะปล่อยรถยึด มอไซค์ยึด บ้านยึด ไม่ว่าจะปล่อยอะไรยึดก็ตามนะคะบัตรเครดิตไม่จ่าย ผ่อนไปสักพักหนึ่งล่าช้าไปล่าช้ามาเอ้าไม่จ่ายแล้วฉันไม่จ่ายแล้วฉันขี้เกียจจ่ายฉันไม่อยากจ่ายแล้วไหนๆก็ไม่จ่ายแล้วอะไม่เป็นไร ถือว่าติดนะคะถือว่าติดนะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าติดไม่เป็นไรจ้ามาหาเต่าได้เลยนะคะมาหาเต่าติดบูโรติดแบ็คลิสต์ออกรถได้แน่นอนค่ะนะปรึกษาได้เลยเบอร์ตามที่ปักหมุดไว้อ่ะน้องตูนพามาดู นะเคลียร์นะติดบูโรออกได้ติดแบ็คลิสออกได้นะคะเครื่อง 2.7 เบนซินนะคะตัวนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องเครื่อง 2.7 จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะจำไว้เลยนะคะตัวนี้ไม่มีฝาครอบเครื่องเครื่องเบนซินติดแก๊ส หัวฉีดนะรับประกันได้เลยว่านิ่งเงียบกริบนะคะถ้ามาแล้วไม่นิ่งไม่เงียบถอดแก๊สให้ได้ถอดแก๊สให้ฟรีไม่เอาแก๊สถอดออกให้นะราคาเพียง 519,000 บาทที่อื่นไม่ต้องมาเปรียบเทียบยังไงเราถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้วที่อื่นไม่ต้องมาเปรียบเทียบเต๋าถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้ว Fortuner แชมป์ 519,000 บาทขายเท่ากับวีโก้แชมป์เลย Fortuner 519,000 บาทขายเท่ากับวีโก้แชมป์เลยคุณจะเลือกอะไรระหว่าง SUV กับกระบะ4ประตูนะคะราคานี้บอกได้เลยนะคะมีแค่แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์มีแค่แฟนคลับกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ มีแค่นี้เท่านั้นที่ได้ราคานี้นะคะ 519,000 บาทนอกเหนือจากนั้นเขาจะไปซื้อที่ไหนแพงก็ช่างเขาเรื่องของเขามาซื้อที่เรา 519,000 บาทปี 2013 ถูกแน่นอน 1,000% นะถูกแน่นอน 1,000% แล้วรับประกันให้ด้วยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะรับประกันให้เลยนะมีเต่าคืนแผลและจุด
สวัสดีคนดู180คน
สวัสดีคนดู180คนค่ะทำไมเร็วจังเลย ใช่เหรอตูนโกหกพี่ปะเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> นะคะอ่ะสวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ Toyota Fortuner แชมป์เครื่อง 2.7 รุ่น V ปี 2013 519,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ 519,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ ไม่พอ ขับฟรีอีก90 วัน ขับฟรีอีก90 วันนะคะ
ผ่อนอีกทีสงกรานต์นะ
สงกรานต์เลยค่ะ ผ่อนอีกทีสงกรานต์เลยเที่ยวสงกรานต์เสร็จค่อยผ่อนนะน้องตูนไม่ใช่ผ่อนสงกรานต์นะเที่ยวสงกรานต์เสร็จค่อยผ่อนนะคะ
เดี๋ยวไม่มีตังค์เที่ยว
ขับฟรี90 วัน ไลฟ์สดเต่าเท่านั้นนะ ไลฟ์สดเต่าเท่านั้นนะ โทรมาถามก่อนนะรถอยู่หรือเปล่าเพราะบางที มาดูย้อนหลังรถอาจจะขายไปแล้วนะคะลูกค้าโทรมาก่อนนะคะเพราะว่ารถ SUV ราคาถูกมันจะไปเร็วนะคะ SUV ราคาถูกไปเร็วเพราะเป็นรถครอบครัวเนาะอ่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่อง 1.9 ประหยัดอะไรบ้าง 1.9 ประหยัดอะไรบ้างคะ แฟนคลับเขาจะรู้กันนะคะ Isuzu MU-X ปี 2018 ดอกเบี้ย 2.79 ขับฟรี 90 วัน ฟรีดาวน์ด้วย ขอบคุณค่ะ ฟรีดาวน์ด้วยดอกเบี้ย 2.79 ด้วยค่ะฟรี 90 วันด้วยโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะ แล้วมันดียังไง MU-X มันดียังไงทำไมขายดีจังกฤษฎากู๊ดคาร์มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เหลือทำไมขายดีจังเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าทำไมขายดีจัง วิ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอาของขวัญจากCity Leasing มานะคะตัวนี้ ไฟแนนซ์ของ City Leasing ใครไม่รู้จักถือว่าเชยมากนี่บอกเลยว่าไม่ได้ให้ลูกค้านะของเซลล์ นี่สวยมากเป็นแก้วเยติเอาไว้ก่อน <laughs> อ่ะ ใครไม่รู้ใครยังไม่รู้ว่า MU-X เครื่อง 1.9 ดียังไงใครยังไม่รู้ หรือว่าใครที่รู้อยู่ในใจ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะทำไมเขาถึงหา MU-X ปีเขาถึงหา MU-X เครื่อง 1.9 กันเยอะรถมือสองเตาขายดีนะ ใครที่ดูเพจกฤษฎากู๊ดคาร์อยู่นะคะเข้าไปดูได้เลยรูปลับรถของเต๋านะคะส่วนใหญ่ MU-X เต๋าขายบ่อยมากแล้วขายเยอะมากนะคะแล้วเต๋าขายเก่งมากนะคะบอกเลยยอมรับตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงขายได้นะคะเพราะเรารู้ว่าข้อดีของเขาคืออะไรนะคะเรา present ลูกค้าได้นะ Isuzu MU-X ปี 2019 ไม่ว่าจะเป็นตัว low ตัวท็อปหรือเป็นตัวไหนนะข้อดีของเขาก็คือ 1 นะคะเป็นรถ SUV ที่เสียภาษีถูกที่สุด
บอกว่า FC เกิดป่าสักบอกว่าชัดเจนดีมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะลูกเต๋ากฤษฎากู๊ดคาร์ลูกเต๋าเซลล์ภูทรจะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะตอนนี้ไม่ได้ส่งแค่ภูทรนะคะปริมณฑลหรือในกรุงเทพเต๋าก็ทำหมดเลยนะคะลูกค้าอยู่บ้านนอนอยู่บ้านรอเลยค่ะรับรถสวยๆหน้าบ้านเลย ขอบพระคุณมากนะอ่ะ ข้อดีของ Isuzu MU-X เครื่อง 1.9 คืออะไรทำไมถึงขายดีจัง
ออกตอนนี้ทันปีใหม่ไหมครับรถออกรถตอนนี้
ออกรถตอนนี้ทันปีใหม่ไหมคะ
ทำเรื่อง
โทรมาคุยได้ไหม 0811550400 0811550400 ไฟแนนซ์ปิดอาทิตย์หน้าแล้วค่ะอาทิตย์หน้าเหลือเวลากี่วัน เสาร์อาทิตย์นี้วันไหนรู้ไหมว่าเสาร์อาทิตย์นี้วันไหนแล้ว25 26แล้ว27วันจันทร์28วันอังคาร29วันพุธไฟแนนซ์ปิดวันที่25นะไฟแนนซ์ปิดวันที่25คุณดูได้เลยไปดูที่ไหนก็รู้โทรไปได้เลยเต็นท์ไหนก็ไฟแนนซ์ปิดพร้อมกันวันที่25คือเสาร์อาทิตย์นี้นะแต่ใครที่จะออกรถทันปีใหม่โทรหาเต๋า0811550400กฤษฎากู๊ดคาร์ที่เดียวเท่านั้นทันแน่นอน
พีอูดไหมครับพีอูดมีพีอูดไหม
คะ พี่อู๊ดมีตัวท็อป
เพิ่งเข้า
สุดเลยตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ มีหลังคาแก้วนะคะ มีหลังคาแก้วพีอู๊ดตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสดสดร้อนร้อนเลยรถยังไม่ได้ล้างเลยตอนนี้บอกเลยว่ารถล้างไม่ทัน รถยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยที่จะจอดอยู่เนี่ยยังไม่ได้ล้างสักคันนะบอกเลยนะ พีอูดหลังคาแก้วตัวท็อปพิเศษเลยตัวนี้นะคะ ตัว Special Edition นะคะ ใครสนใจนะคะ เมมเบอร์เต๋าเลยนะคะ ทักหาเต๋าได้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะลืม ใครที่บอกว่า MU-X ทำไมขายดีจังรถมือสองไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีเลยนะ MU-X มือสองเนี่ย หายากจังเลยนะ กูรูอยู่ตรงนี้ อาจจะไม่รู้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเต๋าขายเองเต๋าถึงรู้นะคะว่า MU-X มันดียังไงเครื่อง 1.9 นะคะ
เอาจริงนะ
ลูกค้าขา
ไม่ได้เจ็บเลย
คนที่หาซื้อรถนะคะ
เจ็บตีดอกเดียว
ส่วนใหญ่นะคะ SUV
เป็นยังไง
อยากเล่นกันทุกคนอะใครๆก็อยากได้เนาะตัวเราเองก็อยากได้รถครอบครัวพาพ่อพาแม่เที่ยวที่ไหนก็ได้
ไม่มีเลยนะคือบอกว่า
นะคะ ทีนี้
จะบอกว่าที่นี่แม่ง
มันดีตรงไหนหนึ่งนะคะ
ที่มีความเป็น
อันดับหนึ่งเลยดีมากๆเลย เป็นรถ SUV ที่เสียภาษีถูกที่สุด
แต่มันมีอาการ
เป็นรถ SUV ที่เสียภาษีถูกที่สุดนะคะสำหรับ Isuzu MU-X นะคะ
แต่พี่ไม่มี อาการอะไรเลย
เครื่อง 1.9 เสียภาษีถูก
แขนหนักๆอ่ะ
2 ได้รถตลาดนะคะ ได้รถตลาดและนวัตกรรมของเขานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ปี 2000 ตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2019 นะ ตัวถังบอดี้แล้วก็ระบบช่วงล่างของเขานะคะ แน่นทนทาน
ง่วงนอน
ขับขี่ไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ การเลี้ยวการทรงตัวดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นปี
เก็บอ้วนเลย
2015 ถึง
ที่มา
2019 นะ ดีทุกรุ่นนะ
แต่พี่หันมามองอยู่นะคือพี่หันไปมองอยู่นะ
ดีตรงที่ว่าเสียภาษีถูก 2 ดีตรงที่ว่าอะไหล่ถูกซ่อมบำรุงง่าย แล้วรถเขาระบบช่วงล่างทนทานนะคะ แล้ว 3 ดีตรงที่ว่าราคาเขาไม่แพงนะ ราคาไม่แพง รถปี 2018 739,000 บาท เมื่อเราไปเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ คุณไม่ได้แน่นอนราคา 739,000 บาท บอกเลยว่าถูกมากๆ 739,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.79 ขับฟรีอีก 90 วัน โอ้โห ทำไมคุณเต๋าให้เยอะขนาดนั้นให้เองหรือเปล่า ไม่ได้ให้เองนะคะ ไม่ได้ให้เองนะคะ อันนี้ให้ด้วยการปรึกษาเจ้านายแล้ว ไม่ได้เป็นผู้บริหาร ไม่ได้เป็นกรรมการ
สำเนียงจะออกแล้ว
สำเนียงจะออกแล้ว สำเนียงหรือเนียงก็ไม่รู้ อ่ะ นะ คันนี้ 739,000 บาทนะคะ ตัวนี้ออปชั่นเต็มนะคะ ถึงจะไม่ใช่ตัวท็อป แต่ว่าออปชั่นเขามาครบเลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ครบหมดเลยนะคะ แล้วคันนี้สีสวยมาก
เสียงว่า
มาอีกแล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้
โอ้
อ่ะ มาเดี๋ยวมาด้านหลังน้องตูน อ่ะ ล้อแม็กยางใหม่ ออปชั่นเต็มนะคะ มีบันไดพร้อมนะคะ มีบันไดมีกันศาสตร์โอ้โห ครบมาก ครบมากเลยคันนี้นะคะ ที่สำคัญเลขไมล์อยู่แค่100,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์เพียง100,000 โลเท่านั้นเองนะคะ
เข้าไปคุยรถดีกว่า
ฮะ
เข้าไปคุยรถดีกว่า
ได้นะเดี๋ยวเต่าให้ดูภายนอกก่อนนะคะนี่สภาพ
โอเคโอเคได้
มาเดิมๆแบบที่ยังไม่ได้ล้างนะ ตัวนี้บอกเลยว่า
พูดรถอ่ะพี่
หนวกหูมากนะอ่ะ ข้างนอกเสียงดังมากเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน มาน้องตูนข้อที่4นะคะ ภายในกว้างมาก
เออเงียบขึ้นเยอะ
นะ
สตาร์ทเครื่อง
ภายในกว้างมากโอ้โหเมื่อกี้ลูกค้าได้ยินไหมอ่ะถ้าลูกค้าที่ฟังเราอยู่นะได้ยินเสียงดังมากนะตูนเนาะเสียงดังมากๆเลย
อืม อืมใช่ พอเข้าไปรถเงียบเลยนะพี่นะ
แต่พอเข้ามาในรถอ่ะ
มันอยู่คนละโลกอ่ะ
เงียบมาก
อืม
อันนี้เราสาธิตใช่ไหมเราสาธิตใช่ไหม
อันนี้ของจริงเลย <laughs> ใช่
ของจริงเลยเหรอ <laughs> บอกเลยว่ารถเงียบมาก
อืม
โห
แต่ว่ามันยางยังดีอยู่นะพี่นะ
ใช่
คุณภาพของยางที่เขาอยู่ติดกับตัว
คุณภาพของยางก็
อืม
คืออย่างที่พี่บอกน้องตูน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ปี 15 ถึงปี 19 นวัตกรรมของรถคือดีมากเลยถ้าเป็น MU-X นะคะโฉมก็สวยอะไหล่ก็ถูกภาษีก็ถูกนะคะ แล้วตัวถังนี่ดูระบบ safety เขาเยอะมาก
อืม
นะคะขนาดเสียงข้างนอกดังมากเลยพอเข้ามาข้างในเงียบกริบเลย
อืม
เนาะ โอ้เงียบจริงๆสวยมากอ่ะมาดูกันว่า option เขามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะเขามาติดมากับรถเลยเป็น built-in ติดมากับรถเลยแต่ว่าเรา สามารถถอดเปลี่ยนได้นะบางคนอยากจะไปใส่จอ
CD DVD
Android หรือว่าตกแต่งเพิ่มก็ได้เลยนะคะตัวนี้เนาะ
อืม
รุ่นนี้นะคะ นี่เห็นไหมเล่นได้หมด
AUX
AUX หรือ SUB นะคะ
อืม
USB <laughs> เล่นได้หมดนะตัวนี้เล่นได้หมดนะสำหรับคันนี้จะเป็นภายในสีดำนะคะภายในโทนสีดำก็คือเบาะหน้าเบาะข้างหลังสีดำหมดแล้วรถตัวถัง
อืม
body สวยมากเลยคันนี้นะคะเต๋า จริงๆไม่ได้เอามาขายนะน้องตูนจริงๆเอามาให้ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่พี่เต๋าจองไว้แล้วเขากู้เงินยังไม่ผ่านก็เลยเอามาให้เขาดูนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขากู้ผ่านหรือยัง
อืม อืม
ผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรลูกค้าที่สนใจสามารถมาจับจองได้เลยคันนี้ Isuzu Mu X สวยมากสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้เครื่อง 1.9 ราคา 739,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วัน จัดเต็มฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันข้างหลังนั่งสบายด้วย
เครื่องนิ่งมากเลยนะพี่นะ
เครื่องนิ่งมากเห็นไหม
เออมันไม่สั่นไม่เสั่นเลยเลยเออ
เห็นไหม นี่ขนาดเบิ้ลเครื่องยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องเข้ามาข้างในเลย
อืม
บอกเลยว่า Isuzu Mu X แบบใช้ดีมาก ใช้ดีมากจริงๆคุ้ม
ได้ตัวนี้ไปคุ้มมากเลยนะพี่นะ อืม
คนเราอ่ะจะคิดตอนไหนรู้ป่ะ ไม่ว่าเราจะซื้อรถอะไรก็ตามแต่พอถึงช่วงเทศกาลใช่ไหมเราอยากกลับต่างจังหวัดเราจะนึกถึงรถ SUV เลย เราจะนึกถึงรถ SUV รถ MPV
อืม
รถพวกนี้รถที่พาครอบครัวเที่ยวรถที่ไปกันได้หลายๆคนแล้วที่สำคัญรถที่สามารถขนของได้เยอะๆนะคะรถที่ได้รับความอเนกประสงค์มากนะคะ Isuzu Mu X นะคะข้างหลังกว้างนั่งสบายพับเบาะลงได้ ใครเน้นการใช้งานใครเน้นอะไหล่ถูกใครเน้นประหยัดน้ำมันใครเน้นเสียภาษีถูก Isuzu MU-X ปี 2018 คันนี้ดอกเบี้ย 2.79 จัดเต็มฟรีดาวน์จัดมาแล้วส่งรถที่บ้านลูกค้าเหลือเงินกลับบ้านด้วย จัดเต็มฟรีดาวน์เหลือเงินกลับบ้านด้วยสำหรับคันนี้ Isuzu MU-X อ่ะเสียงหายยัง
ยัง
อ่ะน้องตูนซูมไปข้างหลังให้เขาดูเลยนะ
อืม
สำหรับใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะช่วงนี้นะคะที่กลัวว่าจะไม่ทันนะคะลูกค้าโทรหาเต่าได้เลยนะโทรหาเต่าได้เลยนะคะ 0811550400 0811550400 นะ เดี๋ยวเต่าคุยเป็นการส่วนตัวว่าทันหรือไม่ทันนะคะลูกค้านะคะใจถึงพึ่งเต่าตัดสินใจง่ายก็ได้รถเร็วนะคะลูกค้าใจถึงพึ่งเต่านะคะตัดสินใจง่ายได้รถเร็วใจต้องถึงก่อนนะคะถึงจะได้รถเร็วนะคะถ้าใจไม่ถึงนะคะลูกค้ารอไปก่อนนะถ้าใจไม่ถึงรอไปก่อนเต๋าบอกเลยว่าถ้าเต๋าจัดวันเดียวเต๋ารู้ผลจัดส่งหน้าบ้านเลยเต๋าเร็วนะคะเต๋าบอกเลยเต๋าทำงานไวนะถ้าใครบอกรอไปก่อนรอไปก่อนอย่าเพิ่งโทรหาเต๋านะคะหลังปีใหม่ค่อยคุยกันก็ได้อันนี้พูดตรงๆเต๋าเป็นเซลล์ปากจัดนิดนึงนะคะแต่ว่าเต๋าทำงานเร็วนะแล้วเต๋าให้ความจริงใจลูกค้ารับประกันโทรหาเต๋าได้
ปีใหม่เต็นท์ปิดไหมพี่
ปีใหม่โชว์รูมปิดนะคะแต่ว่าเรามีเซลล์ทำงาน
อืม
ปีใหม่โชว์รูมปิดนะคะแต่เรามีเซลล์ทำงานลูกค้ามาถึงแน่นอนมาได้เจอเซลล์แน่นอนนะมาได้เจอเซลล์แน่นอนนะคะปีใหม่365วันเราไม่มีปิดทำการนะคะถึงเราจะบอกว่าเราปิดนะคะแต่เรามีพนักงานฝ่ายขายดูแลอยู่ที่โชว์รูมฉะนั้นลูกค้ามาตอนไหนก็ได้มาวันธรรมดาแต่ว่าขอให้ลูกค้าโทรมาก่อนโทรมาแจ้งก่อนนะบางทีเซลล์เขาหลับอยู่นะคะช่วงวันหยุดปีใหม่ <laughs> ปีใหม่บางทีเซลล์หลับอยู่ต้องโทรมาก่อนนะเซลล์เขาจะได้ต้อนรับเนาะใครที่แบบว่างช่วงปีใหม่นะไม่ว่ากันนะคะมาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเปิดทำการ365วันไม่เว้นวันหยุดราชการแต่ขอโทรมานิดนึงนะคะแต่เราไม่ได้แจ้งนะว่าเราหยุดวันไหนแต่ก็แจ้งพนักงานทั่วไปว่าหยุดวันไหนแต่เซลล์ไม่มีวันหยุดแน่นอนนะคะฝ่ายขายของเราเปิดทำการ365วันนะคะ ใกล้แล้วอ่ะไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวไปปิดเลยคันนี้สวยมาก คันนี้สวยมาก ไม่พูดแล้วให้ดูแค่ภาพก็พอนะให้ดูแค่ภาพตัวถัง body อ่ะเปิดให้ดูเลยน็อตทุกจุดไม่เคยแกะแม้แต่ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะนะคะไม่ว่าคานไม่ว่า เครื่องไม่เคยโมไม่เคยแกะเครื่องไม่เคยถอดน็อตเนิร์ดไม่เคยครบหมด สวยมากๆ Isuzu MU-X ตอนนี้เราโดนโจมตีแล้วนะด้วยเสียง นะอ่ะสำหรับใครที่ อยากจะมีรถใช้ช่วงปีใหม่อย่าลืมนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะโค้งสุดท้ายกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วนะคะสำหรับการจัดงานของขวัญก็ ใกล้จะหมดแล้วเติมครั้งสุดท้ายแล้วในเสาร์อาทิตย์นี้ใครจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าใครจะเอาทีวีตู้เย็นอะไรก็ตามแต่นะคะรีบมาเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะคะส่วนใครที่มาวันธรรมดาแคปหน้าจอมานะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เป็นแฟนเพจของเราเราให้จับสลากเหมือนเดิมนะคะมีสิทธิ์จับสลากมีสิทธิ์แลกของขวัญเนาะอ่ะเต๋าฝาก2คันนี้หน่อย Isuzu MU-X ปี 2018 นะคะราคา 739,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.79 ค่ะฟรี 90 วัน แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Fortuner Champ เครื่อง 2.7 เบนซินปี 2013 519,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วัน 2 รุ่น 2 คันเท่านี้กับ 0811550400 ลูกเต๋าเซลภูทรยินดีรับใช้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ